สวัสดีครับ ผมพอยต์จาก Khonphob ความเข้มแข็งที่แท้จริงคืออะไร มีรูปร่างหน้าตาคุณลักษณะคุณสมบัติเช่นไรบ้าง ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ ผมอยากจะเริ่มด้วยการตั้งข้อสังเกตหรือคำถามว่า ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่คุณเคารพรัก นับถือเทิดทูน เป็นใครก็ได้ครับ เป็นคนในครอบครัว เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อน เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นใครก็ได้ที่คุณรู้จัก หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่รู้จักโดยการส่วนตัว อาจจะเป็นคนดัง คนมีชื่อ มีเสียง อาจจะเป็นตัวละคร อาจจะเป็นละครในหนังหรือในการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่ ลองเลือกมาหนึ่งคนแล้วนึกถึงเขา ที่คุณเคารพนับถือเนี่ย ที่คุณรู้สึกว่าเวลาอยู่กับเขาเนี่ย รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเขายอมรับคุณ รู้สึกว่าเขาไม่ตัดสินคุณ รู้สึกว่าเขามีศักยภาพที่จะปกป้องคุณ และคนรอบข้างคนที่เขารัก พูดง่ายๆคือคุณรู้ว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง ผมถามหน่อยครับว่าคนคนนี้เขามีคุณสมบัติคุณลักษณะ ลักษณะนิสัยเช่นไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ อย่างที่เรามักจะพูดคุยกันบ่อยๆในหลายๆคลิป ก็เรียกว่าทุกคลิปเลยก็ว่าได้ สิ่งเหล่านี้เราจะมองมันได้ว่ามันเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เราทุกคนสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ มันเป็นทักษะที่จะรู้ทัน และอดทนกับหรืออยู่กับหรือดูหรือสำรวจ อารมณ์และความรู้สึกของตนเอง มันคือทักษะที่จะสามารถเห็นถึงและดูก็คือสตินั่นแหละ ดูความคิดที่เกิดขึ้น เรื่องเล่าที่ใจกุขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมา โดยไม่ต้องเผลอหลงเชื่อตามมัน และดูเรื่องเล่าเหล่านี้ และดูวิธีที่มันทำให้เกิดอารมณ์ ความรู้สึกที่ตามมา ในขณะเดียวกัน มันคือทักษะที่จะสามารถอดทนกับอารมณ์และความรู้สึกเหล่านี้ได้ ไม่กลัวมัน แม้เป็นอารมณ์หรือประสบการณ์ลบ แต่ท้ายสุดแล้ว เรายังรู้สึกว่าอารมณ์และความรู้สึกไม่สามารถทำร้ายเราได้ ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ คุณยังเป็นคนที่ควบคุมตนเองได้อยู่อย่างแท้จริง แล้วดังนั้นคุณอยู่ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจและอิทธิพลของอารมณ์ความรู้สึก คุณเริ่มเข้าใจว่าอารมณ์และความรู้สึกเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งไม่สามารถควบคุมคุณได้ กำหนดคุณได้ ทำร้ายคุณได้ ฆ่าคุณได้ จนกว่าคุณจะเผลอหลงเชื่อตามจนลืม นี่คือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของคนที่ มีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง พลังอย่างแท้จริง ดังนั้นคนแบบนี้ที่มีลักษณะนิสัยคุณสมบัติและความเข้าใจประเด็นนี้ เขารู้ว่าแท้จริงแล้วประสบการณ์ทุกอย่างทั้งทุกข์และสุขเกิดขึ้นจากปัจจัยภายใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก เขามีหน้าที่รับผิดชอบต่อตัวเขาเองต่ออารมณ์ความรู้สึกทัศนคติมุมมองความเชื่อ วิธีคิดวิธีมอง perception ของตัวเขา ใช่ชีวิตย่อมมีบททดสอบย่อมมี อะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายที่วุ่นวาย แต่แม้สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เขารู้ว่าท้ายสุดแล้วเขายังมีอำนาจควบคุมอยู่เสมอ อำนาจที่จะเลือกวิธีที่จะรับมือกับเหตุการณ์ตอบรับ ต่อเหตุการณ์อย่างชาญฉลาดอย่างมีสติปัญญา อำนาจที่จะรู้ว่าเขามี สิทธิ์ และความสามารถและทักษะที่จะเลือกวิธีมองสิ่งที่เกิดขึ้นในทางที่สร้างสรรค์เกิดประโยชน์แก่ตนเองและคนรอบข้างในทางที่ทำให้เขายิ่งส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางอารมณ์และความรู้สึกเหล่านี้ให้เขาเป็นคนที่ยิ่งเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่ เขาเป็นคนที่เข้าใจว่าแม้ชีวิตจะมาในมุกไหนก็ตามรูปแบบไหนก็ตามบททดสอบไหนก็ตามความสูญเสียความเสียหายไหนก็ตามเขาจัดการและรับมือกับมันได้หมด และ เขาสามารถยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ การยอมรับจึงฝังอยู่ในทักษะที่จะยอมรับและอยู่กับและดู อารมณ์ความรู้สึกของตนเองเป็น โดยไม่ตัดสินมันโดยไม่พยายามบังคับมันโดยไม่พยายามหนีมัน และในเมื่อคนเหล่านี้เข้าใจว่าประสบการณ์แท้จริงแล้วเกิดขึ้นจากขบวนการภายในวิธีที่เขาคิดวิธีเขามองวิธีเขาตีความให้ความหมายเขาก็จะ เริ่ม ทวงอำนาจคืนมา กล่าวคือเขาจะหยุดโทษสิ่งภายนอก เขาจะหยุดโทษ คำพูดวาจาคำด่าของคนอื่นเหตุการณ์ภายนอกที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาประสงค์ เขาหยุดโทษสิ่งนั้น แล้วเขา take responsibility หรือเขารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ที่โทษสิ่งภายนอก เขาโฟกัสกับการรับมือ จากกระบวนการภายในในแง่ของการรับมือระดับอารมณ์ความรู้สึกความคิดทัศนคติมุมมองและการกระทำที่เขาสามารถเลือกได้ เขาจึงเข้าใจว่าชีวิตเป็นเหมือนรสชาติที่มีทั้งทุกข์และสุขแต่ เขาไม่จำเป็นที่ จมไปตามความทุกข์เพราะเขารู้ว่ามันไม่เกิดขึ้นอย่างถาวร เขารู้ว่าเขาสามารถ เหมือนกับเซิร์ฟหรือว่า โต้คลื่นได้อย่าง มี skill มีทักษะ แล้วดังนั้นคนที่มีศักยภาพมีพลังอย่างแท้จริงมีความเข้มแข็งอย่างแท้จริงก็จึงจะเข้าใจด้วยว่า ขอโทษนะฮะ โดนขัดจังหวะหน่อยนึงพอดีมีรถขายของวิ่งผ่าน แป๊บนึงฮะเสียงมันดังมาก แตงโม เดี๋ยวคิดว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้วจะไปซื้อแตงโมสักหน่อย โอเคถึงไหนละเมื่อกี้พูดถึงอะไรละ คนที่ มีความเข้มแข็งอย่างแท้จริงในเมื่อเขารู้ว่าประสบการณ์เกิดขึ้นจากขบวนการภายในไม่ใช่สิ่งภายนอกเขาจึงจะหยุด มุ่งในการโทษสิ่งภายนอก ความเข้าใจนี้เป็นพื้นฐานให้เขาเข้าใจว่า เขาไม่สามารถพึ่งสิ่งอื่นเพื่อความสุขได้หรอกครับแต่ความสุขต้องสร้างมาจากภายใน คนเหล่านี้สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองและสร้างความสุขได้ด้วยตนเองเป็น เปรียบเสมือนตราน้ำที่ ขึ้นมาและผลิตแหล่งน้ำเรื่อยๆไม่ต้องไปสูบจากคนอื่นเห็นไหมครับ นี่คือความเข้มแข็งอย่างแท้จริงคือพลังอย่างแท้จริง ที่สำคัญคนเหล่านี้ มี ความเข้าใจไม่ว่าจะ โดยทางตรงหรือทางอ้อมไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามแต่เขาสัมผัสได้ถึง โลกทางจิตวิญญาณเขารู้ว่าโลกวัตถุ เป็นมายาอย่างหนึ่ง ซึ่งเขารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราควรไปยึดมั่นถือมั่นในตัวในสิ่งเหล่านั้นมากเกินไป แต่เขารู้ว่าหากเขามาสำรวจที่ตนเองเป็นหลัก ฝึกสติเจริญสติปัญญา แล้วให้สิ่งนั้นเป็นตัวไกด์ชีวิตเขา เป็นพลังที่อยู่เขาเสมอ ฮะเขาจึงสามารถรู้สึกมีพลังและมีศักยภาพมากในชีวิตได้ คนเหล่านี้เป็นคนที่รู้สึกว่าเขามีความสามารถมีทักษะมีศักยภาพ เพราะแท้จริงแล้วเราทุกคนล้วนแล้วมีศักยภาพอันมหาศาล อันนี้สำคัญนะครับ เราทุกคนล้วนแล้วมีศักยภาพอันมหาศาล เกินที่ คุณ อาจจะจินตนาการได้ด้วยซ้ำ แต่ที่ทำให้เรา ไม่เห็นถึงสิ่งนี้ก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อที่เรามีที่มาจำกัดตัวเราเองเท่านั้นเอง ความเชื่อที่ เหมือนกับเรากำลังมอบอำนาจตัวเองให้กับสิ่งภายนอกอย่างเช่น ความเชื่อว่าเราตกเป็นเหยื่อของชีวิตเพราะเราเคยตกงานหรือเราเคยโดนแฟนทิ้งหรือเราเคยผิดหวังมาก่อนหรือเรา สายกันไปละเพราะไม่ได้เรียน ทางวิทยาศาสตร์มาอยากเปลี่ยนสายงานก็ไม่ทัน ใช่ไหมฮะ เขาไม่ได้รู้สึกตกเป็นเหยื่อต่อสิ่งภายนอกเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้ให้ดีที่สุดเสมอแล้วสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด นะครับ นี่คือคุณลักษณะคุณสมบัติของคนที่ มีศักยภาพมีพลังมีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง เขาอยู่ กับตนเองเป็น แล้วจากจุดนี้เขาจึงสามารถสร้างความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งอื่น และเขาสามารถแชร์ความสุขนี้ให้คนอื่นได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนอื่นได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็น ให้เขาเคารพนับถือเทิดทูน หวังว่าคลิปเหล่านี้จะ มีประโยชน์นะครับและหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจได้เล็กๆน้อยๆ มันก็กลับมาสู่สิ่งที่เรา คุยกันตลอด การพัฒนาตนเองเริ่มต้นได้ทุกจังหวะทุกขณะ ขอเป็นกำลังใจให้เราเดินก้าวไปด้วยกันนะครับ เพราะ ท้ายสุดแล้ว มันคือการเรียนรู้เกี่ยวกับใจตนเองวิธีคิดวิธีมองของตนเอง และการ ฝึกสำรวจดูใจแล้วคุณจะเข้าใจว่าเมื่อเราลงลึกเข้ามาในใจ นะเราจะพบกับ พลังอันมหาศาล ในตัวเราทุกคน เราจะพบกับสิ่งที่เรียกว่าความรัก ที่เป็นพลังคอยไกด์ชีวิตเรา สิ่งนี้จะช่วยให้เรา ยึดหลักตาม หลักการของตัวเราเองตาม มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์หรือที่เรียกว่า integrity เพราะเรา รู้ว่าการ อย่างที่อาจารย์ชาเคยพูด หากเรารักษาศีลศีลก็รักษาเรา มันทำให้ใจเราผ่องใส เบิกบานเติบโต มีพลัง ไม่ถูกสิ่งภายนอกทำให้เราแกว่งได้ แล้วดังนั้นคนคนนี้ที่ ดำเนินชีวิตต่อในชีวิตประจำวันของเขาก็จะสามารถอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้อย่างมีเสถียรภาพอันแท้จริงอย่างมีพลังและศักยภาพอันแท้จริง นะครับโปรดแชร์มาเลยครับคุณคิดยังไงต่อคลิปวันนี้นะครับหากชอบโปรดแชร์โปรดไลค์โปรดคอมเมนต์และโปรด subscribe นะครับ แล้วคราวหน้าเจอกันสวัสดีครับ